สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่างเก๋าหนองกง ทีมงานมืออาชีพนะฮะ ทีมงานบินเดี่ยว ใครที่สนใจต่อเติมบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่นะครับผม กับทีมงานคุณภาพ ทีมงานช่างเก๋าบ้านหนองกงครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883501143 อารมณ์ฟิลแฟนบริการถึงที่ครับ มามามา พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ขอเสียงคนอยากก่อสร้างดังๆ หน่อยได้ไหม ช่วงนี้ต้องขอบอกว่าทีมงานของเราพร้อมระเบิดความมันเต็มรูปแบบครับ ในชั่วโมงนี้ไม่มีใครเกินทีมงานช่างเก๋าแล้วฮะ โปรโมชั่นชั่วโมงนี้เจ้าของบ้านคนไหนโสดๆ เราลด 25% นะครับผม แล้วก็คนไหนที่เอวดี มีสะโพกโยกย้าย แน่นอนนะ สำหรับคนประเภทนี้เราลด 50% ทันทีเลยนะครับ โทรมา โทรมา 0883501143 ครับ 0883501143 ครับ กับทีมงานช่างเก๋าบ้านหนองกง อารมณ์ฟิลแฟนครับ Here we go. ช่างเก๋าเชื่อมเหล็กมาตั้งนานไม่เห็นละลาย พอเจอเจ้าของบ้านทันทีนี่ใจละลายเลยฮะ